สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ ย ตอนนี้เราอยู่กับตำนาน เราเคยคิดไหมว่าเราคือตำนาน
ไม่
พี่คือตำนานนะจริงๆด้วยความที่พี่เข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กคนก็เลยจะรู้สึกว่าเฟย์ฟางแก้วคือตำนานกามิกาเซ่คือตำนาน
หรอ ค่ะ สิบกว่าปีแล้วเนาะ ตอนนั้นประมาณสิบสี่สิบสิบสี่สิบห้า
เอางี้นะ ตอนนั้นตุปสี่
อืม
แล้วก็ซื้อซีดีกามิกาเซ่รักฉันเรียกว่าเธอ
เออ
ใครกันที่ทำให้ฉันอย่าเก็บลิขสิทธิ์นะ
อ่ะ
อย่านะ
ยังไม่ถึงได้อยู่
เออตรงนี้นะคะ พี่ฟางให้เกียรติมาแต่งหน้ากับเรา
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแต่งหน้าเลย
เออทุกคนที่มาช่องนี้ก็จะต้องเปลือยหน้าสดซึ่ง่นี่คือหน้าที่ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ
ใช ใช่
ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะแต่งหน้าในธีมนางฟ้า เพราะว่าฝากเลยฝากเลยพี่ฟาง
เพราะว่าเรามีเพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่ามากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป้านะคะ
มากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป่ะเลิกมองที่ใครมามองแค่ฉันได้แล้วป่ะ
ซึ่งไอ้วันนี้มีนี่มาด้วย นี
น่ารักมาก
่ โปสเตอร์นะคะ แล้วมีกระจกด้วย เบิกกระจกหน่อยเอื้อมไม่ถึง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกกระจกนางฟ้านะคะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ ชอบอ่ะมันมีความงาน collage feel วาย
ใช่
ทู เค นิดนึง
สมัยเราแบบเด็กๆที่เราทำไดอารี่
ใช่
เออ ใช่ยุคเราเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่มีคนละอัน นี่วันนี้เราก็จะมีส่องตลอดตลอดการถ่ายทำ
กระจกคือแบบ อยากให้คุณไนด้าเพื่อนหนูชอบอะไรอย่างงี้มาก อยากนึกถึงคุณไนด้าจริงๆนะคะ แต่ว่ากูไม่ให้ <laughs> จบ กูไม่ให้ค่ะ ก่อนไปแต่งหน้าขอขอหนึ่งท่อน
ค่ะ โอเค ขอหนึ่งท่อนแบบเธอจะเต้นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเต้นด้วย
อุ๊ยเขาเตรียมมาแล้วอ่ะ
เอ้ยจะเตรียมมาแล้ว
โอเคได้ สาม สอง หนึ่ง
<laughs> อ่ะ
มากกว่านี้ก็นางฟ้า
เออ
แล้วป่ะเลิกมองที่ใครมามองแค่ฉันได้แล้วป่ะ จะมีใครที่น่ารักเธอได้เท่าฉันอีกไม่มีใครที่เธอน่าเข้าไปจีบกว่าฉัน ไม่มีหรอก
เอ้ย
เออ
เห็นไหมแกะมาแล้ว <laughs> ลองสดดีจังเลยอ่ะ อุ้ยแม่ แล้วนี่คือแบบในอีกไม่กี่สัปดาห์ จะต้องไปทำสิ่งที่เรียกว่าคอนเสิร์ต
ใช่ คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ก็คือคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่เธอไปดูหรือเปล่า
จองไม่ทันนะคะ แล้วคือจะแบบไปเกาหลีด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช
ใช่ ก็เล่ยแบบเสียใจมาก อ่ะเดี๋ยวรบกวนแม่ทัดผมซะหน่อย
ได้เลยได้เลยอ่ะเลย
เออนี่นะคะใช้ spatula นะคะปาดรองพื้นก่อนนะคะ วันนี้ก็จะ feel เป็น feel นางฟ้า แต่อันนี้ตู่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแต่งหน้าคนอื่นไม่ค่อยเก่งสบายใจไหม
เราถนัดแต่งหน้าตัวเองมากกว่าเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่ตู่ก็จะแบบแต่งหน้าตัวเองแต่ว่าคือแต่งให้คนอื่นก็แต่งได้แต่ว่าถ้าแต่งให้ตัวเองอ่ะก็จะรู้สึกมั่นใจกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะเรารู้ว่าเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลามีใครมาขอให้แบบเออเป็นจ้างเลยแบบจริงจังอะไรเงี้ยตู่ก็จะไม่ค่อยรับการแต่งหน้าคนอื่นอ่ะมันต้องได้รับการฝึกฝนนิดนึง
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าแบบเราแต่งหน้าให้พี่ฟางครั้งแรกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ perfect เท่ากับครั้งต่อๆไปเพราะว่าแบบครั้งต่อๆไปก็จะ
ก็คือก็คือเคลมเลยตั้งแต่ตอนนั้น
เข้มเลยเข้มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะพี่เหมือนแบบเราจ้างช่างประจำเขาก็จะรู้ว่าโอเคห่
อ่าใช
น้าพี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันจริงนะบางคนเขาก็จะแบบมี concern ที่แบบต่างกันอะไรอย่างเงี้ยหน้าฟางก็แต่งเองก็ไม่เหมือนกับช่างแต่งช่างแต่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าใครอ่ะเพราะแบบ <laughs> เขาแต่งมาแบบเฮ้ยหน้าดีเวลาแบบขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันต่างจริงนะคนที่แบบเขาแต่งเนี่ยตู่ก็เป็นหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่งแล้วแบบต่างมากแต่งตามธีมได้ดีมากโดยเฉพาะ
ใช่ <laughs> เออ ใช่ ใช่ ใช่
inner เธอก็เปลี่ยนไปได้ดีมากอ่ะ
แม่ชมหมีก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันจริงๆแล้ว
<laughs>
<laughs> อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากตื่นเช้าหนูตื่นบ่ายหนูก็งอแงแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือแบบอยากตื่นสี่โมงเย็นไปเลยจ้ะ
เฮ้ยเราก็เป็นนักแสดงก็แล้วก็ครึ่งปีอ่ะตื่นเช้าอีกครึ่งปีระหว่างรอเขาตัดกับ on อ่ะก็ตื่นสายไป
<laughs> อ๋องี้นี่เองแล้วตอนนี้พี่ฟางแบบมีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้เราก็ทำเพลงค่ะจริงๆเป็นซิงเกิลแรกของปีนี้เลยอะ
อืม
แบบเขินมากเลยเวลาถามว่าเออปีนี้แบบปล่อยเพลงยังบอกว่าเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงก็คือปีนี้ปล่อยซิงเกิลเดียว
เราทำงานแบบกลัวรวยอยู่แล้ว <laughs>
เราก็คือไม่มีเวลาด้วยเพราะว่าตอนต้นปีเราถ่ายซีรีส์ใช่ไหมแล้วก็มีมีคอนเสิร์ตสองคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเพลงอยู่ใช่มันก็เลยมา
อืม แค่นี้ก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วแม่จริงๆเอาจริงนะ
แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบตื่นเช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นวัน้เราสั้นมาก
โอ ใช่ไหมเวลาเราตื่นสายคือแบบตื่นมาปุ๊บแม่งหมดเวลาแล้วอะแต่ก็ยังอยากจะตื่นแบบนั้นเพราะว่ากูง่วงแล้วตอนนี้พี่ฟางก็ทำลิปสติกด้วยปะ
ใช่ใช่ลิฟต์มา
เอามาหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเธอทำไมฉันลืมบ้าไปแล้วนี่มันคืออะไรแล้วเธอส่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนคนไปรับส่งแมสหน่อยดิเร็ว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 
ส่งแมสเหรอ ชอบมาก
เร็วเร็วเร็วเราลืมเมื่อเช้าเราไปซ้อมร้องเพลงมาแล้วเราก็แบบรีบมาแล้วก็ลืมเอามือถือมาเร็วเร็ว อ่ะแต่งไปด้วยปะ
อ่ะแต่งไปก่อนเดี๋ยวเรื่องลิปให้เป็นเรื่องของอนาคต
เธออายุยี่สิบห้า
ใช่พี่ฟางหนูอายุยี่สิบห้าเชื่อปะล่ะ <laughs> ก็ถึงได้บอกไงว่าตอนรักฉันเรียกว่าเธออะตุปสี่
คิดว่าแบบกี่แปด
เออทุกคนคิดแบบนั้น
เพราะว่าแบบมันมีความมีความเขาเรียกอะไรอะ mature มากๆมีความโต
<laughs> ใช่ ตั้งแต่ตู่อยู่มหาลัยก็ไม่มีใครคิดว่าตู่อยู่มหาลัยตอนนั้นคุยโทรศัพท์กับแท็กซี่อ่ะตอนตู่ไปนั่งอ่ะเขาบอกว่าตอนคุยโทรศัพท์ผมนึกว่าแบบเป็นอาจารย์ที่มหาลัยเสียงไม่ได้แก่นะครับแต่เสียงดูเป็นเจ้าคนนายคนมากเลย
เอาใช่มันมีความฉาฉานมันมีความแบบน่าเกรงขาม
<laughs> เดี๋ยววันหนึ่งที่หนูอายุเยอะทุกคนจะบอกว่าหนูหน้าเด็กเพราะว่ากูหน้าแก่แต่ตอนนี้ละ
อ่า เราไม่ได้แก่เราแค่แบบเป็นสาวไง
เออโตเป็นสาววัย
โตเป็นสาวแล้วเราก็แบบรับผิดชอบวัย่
ใช
ใช่
บอกทริคบอกทริคที่ทำให้หน้าไม่แก่
ใช่ เกิดใหม่ค่ะ เข้าใจคำว่ามันอยู่ที่เบ้าหน้าไหม
นอนเยอะๆค่ะทุกคนนอนเยอะๆจริงเหรอ
นอนเยอะไม่บอกหนูนอนวันละสิบชั่วโมงนะ <laughs> ใช่
ดีนะเขาบอกนอนเยอะดี
เป็นคนนอนเยอะสุดๆอ่ะเราจะถึงขั้นตอนการตบหน้ากันแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ตบมาไม่ตบกลับค่ะเออ
เออ เฮ้ยแต่พี่ฟางเคยไปเรียนต่างประเทศไหมใช่ไหมนี่เป็นคนฟังสัมภาษณ์เยอะปะ
เออสัมภาษณ์เยอะ
หนูเป็นคนขี้เสือก
หรอ
ใช่เวลาแบบรายรายการสัมภาษณ์หนูชอบฟังมากชอบฟังชีวิตคนอื่นอะ
แล้วเรา คือเรา
ทำงานเรานอนเยอะแล้วเราก็ยุ่งเรื่องคนอื่นด้วย
สุดๆเวลาอาบน้ำเวลากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราเอาเวลาไหนไปดู อ๋อก็คือไม่ไม่อยู่เงียบๆเนาะกินข้าวก็แบบเออฟังอะไรไปก็ได้ใช่ไหม
ไม่ เป็นคน หนูว่าหนูเป็นคนสมาธิสั้นแบบหนูต้องไปหาหมอเพราะบางคนทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้แล้วก็เป็นคนจดจ่อกับอะไรนานๆไม่ได้คนสมัยเนี้ยเป็นกันเยอะเพราะว่าด้วยโซเชียลด้วย
หรอ แล้ว
TikTok อะไรที่
อย่างนี้เป็นคนทำได้ทีละอย่างแบบ multitask ไม่ได้แล้วจากใจคนที่
เออ
multitask ไม่ได้แล้วทำได้ทีละอย่างรู้สึกว่าช้ามากเวลาวันหนึ่งแบบน้อยมากพอเราทำปุ๊บเราก็จะลืมตัวว่าเฮ้ยนี่เราทำอะไรอยู่แล้วก็ยาวไปเลยคือพูดก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างอื่นก็ไม่ได้ยินคือถ้าตั้งใจทำอะไรอยู่อ่ะคนพูดด้วยก็ไม่ได้ยินนะ
<laughs> เฮ้ยแต่นั้นถูกเป็นนะพี่ออชอบงอนเพราะแบบเวลาพูดแล้วแบบว่าฉันแบบ ฮะอะไรนะ
เออใช่ปะ
<laughs> เหมือนทำอะไรอยู่แล้วแบบพอเขาพูด
เวลาเราตั้งใจมากอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่แล้วเราก็จะแบบ เมื่อกี้พูดอะไรนะเขาแบบไม่พูดละ
อืมนี่คบกันกี่ปีแล้วคะสัมภาษณ์
เออเออเราสัมภาษณ์ฉันแล้ว
สัมภาษณ์อยากรู้อยากรู้ไง
<laughs> แปดปีแล้วค่ะ
โอ้ยยาวเนาะ
ใช่ยาวนานคบตั้งแต่แบบตู่มห้าส่วนเขาก็ตอนนั้นมหาลัย
ยาวมาก ขอเทคนิคครองรักให้ยาวนานหน่อยค่ะ
แหม่แม่
<laughs> นี่เป็นรุ่นพี่นี่นี่ยาวกว่าไง
ตัวเองก็คบนานค่ะ
อันนี้นานมากไงตั้งแต่มห้ามันผ่านช่วงแบบเปลี่ยนผ่านของชีวิตจากวัยรุ่นไปเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เคล็ดลับเหรอไม่มีเลยอ่ะก็แค่แบบอยู่กันไปเรื่อยๆเข้าใจกันตู่รู้สึกว่าคนมันจะใช่อ่ะเราไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรเลยมารู้ตัวอีกทีคือมันไวมาก
อืม
หนูเชื่อว่าพี่ฟางก็เป็นคือแบบรู้ตัวอีกทีปุ๊บ
เออโควิดมันก็สามปีแล้วคือเราก็เลยบอกว่าโอเคความสัมพันธ์มันเป็นอายุปีลบสามนะ
เออใช่ <laughs>
ชีวิตเราอ่ะก็คือเป็นอายุแล้วก็ลบสาม
ใช่หนูก็รู้สึกว่าหลังจากโควิดอะตุดหยุดตัวเองไว้ตรงนั้นเพราะว่าโควิดมาตอนตู่เรียนจบพอดีเป๊ะเลย
อืม โอ้ยมันเป็นช่วงที่กำลังจะได้แบบผจญภัยเนาะ
คือตอนที่ตู่เรียนมหาลัยตู่ก็แบบเอ้ยแบบอยากจะเที่ยวบ้างอยากเที่ยวพงเที่ยวผับอยากเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกะว่าเรียนจบปุ๊บเดี๋ยวกูเอาเลยพอเรียนจบปุ๊บโควิดมาปิดทุกอย่างจบ
อืม
จบค่ะนอนอยู่บ้านเนี่ยเป็นคนแบบ หน้าแบบ หน้าแบบที่คนอื่นเขาจะไปฉีดกันอะพี่
เนี่ยเหรอคือมัน
เนี่ยเป็นคนมี dolly eye แล้วก็เป็นคนใต้ตาไม่โบอ่ะเป็นคนหน้าเต็มอ่ะ
ก็คือเป็นคนไขมันบนหน้าเยอะค่ะ
ไม่ฉีดอะไรเลยนะคะนี่ตอนแรกคือแบบมองแบบเอ๊ะพี่ฟางฉีดไขมันที่หน้าปะวะเพราะว่าแบบ หน้าหน้าฟูมาก
แต่ว่าน่าจะกรรมพันธุ์มั้งเพราะว่าเฟย์ก็เป็นอะไรเงี้ยน้องคนเล็กก็เป็นคือหน้ามีแก้มอะไรเงี้ยก็มี
เออ ใช่ แต่มันไม่ใช่แก้มที่ออกด้านข้างไงมันเป็น
อ๋อมันแก้มแก้มตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมันถูกต้องอ่ะมันคือหมอจัดวางไว้อย่างนั้นเวลาคนไปฉีด
ใช่ ช่างแต่งหน้าเราก็มาถามว่าเนี่ยคนชอบมาถามหนูว่าเฮ้ยฟางฉีด dolly eye ป่ะบอกว่า
เออ
ไม่จ้ะก็คือช่างแต่งหน้านั่นแหละเขียนเขาบอ แล้วเขาบอกว่าชอบมากเพราะมันเขียนขึ้นง่ายไงใช่
ใช่ นี่คือแบบมันเขียนขึ้นง่ายมากเพราะว่าบางคนไม่มีเลยอะไรเงี้ย
แต่คนที่เราว่ามี dolly eye แบบเยอะจริงๆอะที่แบบชัดมากจริงๆอะคือน้องเติร์ดเติร์ดกับมิกาเซ่อ่ะเติร์ดทรินิตี้ตอนนี้เขาทรินิตี้แล้ว
อ๋อ เออเออเออ
คือเขามี dolly eye ที่แบบชัดมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นทางบ้านนะของเราก็เป็นทางบ้านเหมือนกัน
หรอ หรอ เขาหน้าหวานมากเลยอ่ะแบบว่าหน้าแบบถ้าแต่งคอสหรือแต่งการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบสวยมากนะ
ใช่ใช่ โอ้ใช่ เหมือนแบบหลุดออกมาจากแบบหนังสือการ์ตูนอะ
ใช่ ในการ์ตูนเขาจะวาดหน้าผู้ชายแบบสวยๆหน้าหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง ก็น่าหวานจริง
อันนี้คอนเสิร์ต อาร์ เอส กับแกรมมี่นี่คือผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านไปแล้วค่ะ
นี่ฉันไปอยู่ที่ไหนมาวะคือตู่รู้ได้ยิน
อยู่ในห้องนี้แหละ
เออคือตู่รู้สึกมาตลอดแล้วก็แบบอุ้ยอยากไปคอนเสิร์ตนี้จังเลยแล้วก็เอ้าเฮียเขาจัดไปแล้ว
มียุคก่อนด้วยแล้วก็มียุคสองพันอะไรเงี้ยจัดไปสองรอบตัวจะไม่ทันหรือเปล่า
อืม ถ้าแบบเกิดมาแล้วแบบว่าเริ่มฟังเพลงก็คือกามิกาเซ่เลย
โอ้ยถ้าเด็กอะ
<laughs> ไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นเรายังเด็กเกินไป
อ่ะก็คือไม่ทันรุ่นแบบพี่แคทสองพันสองละตี
คือคือเกิดมาทันแต่ว่าไม่ได้ทันเด็กจริงๆแบบคุยกับเพื่อนได้ก็คือกามิกาเซ่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นก่อนหน้านั้นก็คือฟังมาเรื่อยๆแล้วก็เต้นได้เวลาครูจับให้เต้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าใช่ใช่เพราะว่าตอนพี่แคทอะโอเคนะคะตอนนั้นฟังก็ประถมจำได้ว่าขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีร้องเพลงอยู่นอกสายตาน่าจะปสี่
ใช่ อืม เออแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือพวกพี่ฟางก็จะเป็นแบบนั้นในต่อไปค่ะอุ้ยเมื่อก่อนชอบ
ใช่ เออ
เอ็ม เอส เอ็น มากมีเฟย์ฟางแก้วมีโฟร์โมดมีก๊อปไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออใช่ถ้าฝั่งตรงข้ามก็คือกอไว้อะไรเธอไม่เป็นของกอไว้หรอแต่แต่ตอนนั้นมันไม่ตอนนั้นแทบทุกคนคิดว่าเด็กวัยสาวแทบทุกคนต้องเป็นแฟนคลับกอไม้ไหมเพราะว่าเป็นผู้ชายสองคนที่เป็นดูโอป่ะยุคยุคนั้นมันไม่มีอ่ะ
คุณนิยายค่ะอุบัติข้ามขอบฟ้า
อ๋อ อ๋อ ตอนนั้นพอเราทำงานอยู่ไอซ์ใช่ไหมเราก็จะไม่เสพงานแกรมมี่
เออ <laughs> แล้วพอเขาจัดรวมกันอะมันเป็นอะไรที่แบบว้าว
ใช่ช็อกเหมือนกัน
Amazing อ่ะนี่เราก็ทำการสร้าง dolly eye อีกแล้ว
สร้างเลยค่ะ
เป็นคนจริงๆพี่เป็นคนแต่งหน้าง่ายนะ
อ๋อแต่เราเราแบบแต่งหน้าเองก็คือได้แค่แบบประมาณหนึ่ง
คือเป็นคนแบบเบ้ามาดีอยู่แล้วเติมนิดเติมหน่อยอย่างบางคนอ่ะต้องสร้างแบบสร้าง dolly eye สร้างตาเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องสร้างอะไรมากอ่ะต่อก็คือตอนนั้นก็คือชอบกอบไม้มากแล้วฝั่ง
อืม อืม
อาร์ เอส ก็ chaotic ค่ะ
อ่าเออใช่ใช่ใช่กอบไม้มีเคโอติก
ฝากบอกพี่โทโมะนะนะว่าหนูรักเขามาก
โอ้ยอย่าไปเกาหลีเลยไปดูคอนเสิร์ตดีกว่า
<laughs> โอ้อยากไปดูคอนเสิร์ตน่ะ
โฮโมก็ออกมาจากนิยายอยู่ในในคือในวงมันต้องมีคนแบบขรึมๆนิดนึง
ใช่รักเขาอ่ะ
ปัจจุบันเขาก็ยังแบบ
เขาก็ยังรออยู่
ใช่ งานดี
เขา <laughs> เขางานดีจริงๆเออ
ชมเพื่อนตัวเองอวยเพื่อนตัวเองดีค่ะ
แต่งหน้าง่ายจริงๆอะเนี่ย
เฮ้ยแต่เราว่าแต่งเป็นนางฟ้าเราไม่เอามนุษย์เดินดินนะวันเนี้ย
ชิบหายละ
<laughs> แล้วส่งรูปเล็บมาให้แบบว่าโอ้โหเหมือนจะเหมือนปะ
ชิบชิบหายละ
ขึ้นรูปเล็บด้วยนะคะที่ตู่ส่งมาให้อะพอพูดถึงเล็บปุ๊บต้องเปิดเล็บเลยเดี๋ยวไม่เหมือน
<laughs> เปิดเล็บเลยค่ะ เดี๋ยวไม่เหมือนค่ะอ่าปัดหน้าแก้มแบบน่ารัก
อืมแต่เนี่ยสมมติข้อข้อดีของคนที่แบบตาสองชั้นชัดคือไม่ต้องติดเงียงๆตูอย่างเงี้ยชัด
ก็คือมีแต่ว่าแบบก็ไม่ได้หลบในมากอะไรเงี้ย
อืมแต่ถ้าหน้าเด็กมันก็จะมาด้วยกันที่แบบสมมติไขมันใช่ไหมมันเลือกส่วนไม่ได้มันก็จะอยู่ตรงเนี้ยตาเราก็คือจะต้องบางทีเราต้องติดตาสองชั้นเนี่ยเพราะมันก็จะหมวยแบบ
เออ ใช่ หมวยเลยเป็นคนมีตาสองชั้นแต่ว่าแบบไม่ชัดมาก
ใช่
แต่นี่ถือว่าชัดแล้วนะ
ถ้ากรีดอายไลเนอร์คือหาย
<laughs> แล้วก็จะกรีดบางๆเอา
เขากั้นหายใจทั้งคู่
<laughs> กั้นหายใจจริงนะเมื่อกี้กั้นหายใจ หายใจบ่ออก นี่คนดูก็กั้นหายใจตามไปแล้วล่าสุด
อ่า
ตอนนี้ศิลปิน Spicy Dish มีกี่คนละ
มี
หนึ่งล้านคน
จริงๆเยอะกี่คนนะกี่คนขอบอกขอเสียง
อ๋อ
ยี่สิบกว่าแต่ว่าคนทำงานก็มียี่สิบกว่าคนเหมือนกัน
<laughs>
ศิลปินยี่สิบกว่าเบอร์คนทำงานยี่สิบกว่าคน
เออ เพลงล่าสุดอันนี้คือใครเป็นคนแต่งคะ
ล่าสุดเป็นพี่บีฟังกี้วาวาพี่โต้แนบอลีนแล้วก็มีพี่ข้าวเฟโลเฟโลค่ะช่วยกันแต่ง
อ๋อ เพลงน่ารักสุดๆ
แนวแบบว่าป๊อปมากแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นิดนึง
อืมอันนี้คือแบบเราเราได้บอกเขาไหมอยากได้ feel นี้ concept นี้อะไรเงี้ย
คือจริงๆอ่ะมันมี demo เราขึ้น demo ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะอัดแล้วแล้วก็เพลงเนี้ยตอนแรกก็เป็นพี่โต้ทำกับพี่บีแล้วเสร็จปุ๊บก็ปรับเนื้อกันนิดหน่อยแล้วก็ชวนพี่ข้าวมาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
พอพี่ข้าวมาพี่ข้าวก็เออมานั่งคุย concept เป็น feel ว่าความรักความคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยแบบทุ่มเททุกอย่างด้วยความรัก
อืม แล้วมันก็ดูแบบน่ารักจริงๆมันดูเป็นพี่ฟางสุดๆ
<laughs> ซึ่งมันหมายถึงความสวยนะมากกว่านี้ก็นางมากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป้าเราพูดถึงแบบ
<laughs>
ดีกว่ากับเธอกว่านี้รักเธอกว่านี้น่ารักกับเธอแบบเนี้ย
เออ ก็นางฟ้าแล้วนะนางฟ้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือทุกคนฟังก็คือรู้สึกว่าความสวยค่ะ มากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วมึงจริงๆเนี่ย
แต่ใครจะไปใช้เรื่องความสวยก็ไม่ติดเป็นเพลงสำหรับขายตรงขายตัวเอง
ขายตรงจริง
อยากจีบใครก็ส่งไปได้
แอบถามมาดีกว่าว่าพี่ว่านตอนฟังเพลงนี้ครั้งแรกเขาเขาว่าไง
เขาไม่ค่อยมีความเห็นนะเพราะเวลาฟังอ่ะเขาก็จะแบบดีด
<laughs> เอีอนึกออกเลยแบบดีเอาเลยเอาดี
เฮ้ย ใช่แล้วเวลาถามว่าเธอเธอแบบว่าอันนี้หรืออันนี้หรืออันนั้นดีกว่าเขาบอกว่าอันแรก แล้วก็บอกว่าทำไมบอกว่าอันแรกดีที่สุดเสมอ
<laughs>
งง
นึกออกเลย
แรกๆก็คือแบบเฮ้ยเธอไม่ตั้งใจดูเลยเธอไม่อะไรอย่างงี้เลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เออเลือกที่จะไม่ไม่ถามเขาดีกว่า
เออ เข้าใจละ <laughs> จบ
จบคือเหตุผลเขาอะเนอะมาบอกว่าเธอช่วยหยุดกวนสักหนึ่งสองสามสี่ห้าวิได้ไหมช่วยจริงจังสักหน่อยช่วยดูแบบดู
เออ <laughs> นึกออกเลยว่าพี่แบบพี่ฟางต้องดุพี่ว่านบ่อยแน่
เออคนชอบคิดว่าฟังจะดุแล้วเราอะบ่นแต่บางทีเขาก็ไม่ฟังอะแต่เวลาอยู่หน้ากล้องเขาชอบทำเป็นยอม
ๆเออ เออ
เล่นบทสมยอม เมา
โดนเมาแล้ว
เขาก็มาแต่งที่ช่องตู่ใช่ปะ
ใช่ นั่งอยู่ตรงนี้เลยเป็นแบดบอย
อ๋อ เป็นแบบบอกว่าน่ากลัวมากถ้าเธอมาลุกนั่นตอนแรกฉันจะวิ่งหนีแล้วนะแบบมันดูแบดมากอะ
มันดูแบดมากแบบมีรอยสัก
วันหลังแบบฝากเอามาแต่งใหม่อีกรอบได้ปะขอเป็นแบบ
ขอปกติเหรอ
ขอเป็นแบบขอเป็นแบบโอป้า
อ่ะได
หรือว่าแบบหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนอย่างเงี้ย
้ มีคนขอนะพี่ว่าน
ขอแบบโอ้โหแบบตายแล้วพ่อหนุ่มแสนดีอะไรเงี้ย
<laughs> อยากเจอ
ขอดีๆหน่อยอยากเจออยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
แล้วตอนนั้นพี่ตู่ลงคลิปตลกมากคือแบบคนบอกว่าโหตอนแรกนึกว่าพี่ตู่แต่งหน้าเป็นพี่ว่าน เกินไปหน่อยเอ่ย
ลองลองยังต้องจิ้มหนวด
ไม่ไหวนะเอาจริงๆไม่ไหวแต่ว่าแต่มีช่วงนึงนางนางไว้หนวดยาวมากที่แบบถ่าย
ใช
เอ็ม
่
วี ก็ช่วงที่มาถ่ายการ์ตูนนั่นแหละก็เลยแบบ
อ่า
กูไปลุคไหนไม่ได้แล้วอะต้องแบดบอยเท่านั้น
เป็นขั้นตอนที่เสี่ยวที่สุด
อยากทำเองไหมทำเองได้นะเพราะว่าหนูก็เสี่ยวเหมือนกันเวลา
ทำไมอ่ะ เวลาหนีไปคนอื่นใช่ไหม
หนีบให้คนอื่นทุกคนเขาจะแบบ กลัวหนีบหนังตาเขาเพราะตู่เคยโดนหนีบหนังตามาแล้วแล้วแบบ
ใช่ใช่ฟังเคยโดนหนีบแล้วก็แบบเจ็บมาก
มันเจ็บ ไปติดขนตากันดีกว่าอันนี้เราก็จะติดขนตาให้มันแบบเกินๆนิดนึง
ฟังดู Moving ยังครับ
ดูแล้ว
คิดว่าตัวเองเหมือนนางเอกปะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะเหมือนเหรอ
เหมือนเหรอ
ตั้งมองแล้วแบบ
โอ้
อ๋อเออ
โคยุนจองเหรอ
เหมือนนะหุยเออว่า
เฮ้ย อ้าวเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ได้ว่าวันนี้
<laughs> มีทรงแบบเหมือนอะ
เนี่ยนอนมองข้างๆเนี่ย
โห จริงเหรอ
คล้ายๆเลย
แม่เป็นหนูหนูดี
เป็นคำชมขอบคุณค่ะ
ดีใจอะเขาสวยชิบหาย
กาเขาสวยมากเลยเนาะเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาสวยมาก เออเหมือนจริงด้วยอะ
เห็นตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นไอ้นี่ Sweet Home
อ่าคือตัวเห็นเขาครั้งแรกตอนเขาเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะจำไม่ได้เป็นนักเรียนตัวปรากฏฟอร์เขาเลยเพราะว่าอีคนนี้มันสวยจังวะรู้สึกเลยว่าคนนี้ยังไงยังไงก็ดังแน่นอนยังไงก็ได้เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆในอนาคตแน่นอนเพราะว่า
นี่ตู่ผู้มาก่อนการ
สวยคนนี้สวยมาก
มีอันนึงที่มันดังมากคือเป็นรูปเหมือนรูปโปรไฟล์เกาหลีอะที่เป็นสีฟ้าๆใช่
ใช่ ค่ายนางไงพี่ฟางเคยไปเรียนต่างประเทศนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไปไปเรียนอะไรคะตอนนั้น
ฟังไปเรียนที่อังกฤษค่ะคือมีสองช่วงคือตอนปตรีอะคือตอนนั้นไปเยอรมัน
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บพอปโทอะก็ไปเรียนที่อังกฤษใช่
อืม
สนุกดีอะรู้สึกว่าเออดีละไปปีนั้นไปพร้อมเฟย์เลยเพราะว่าฟังรอเฟย์ด้วยไงมีน้องไปด้วย
อันนั้นเรียนเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
ตอนนั้นเรียน strategic marketing ค่ะก็เป็นแบบ marketing digital marketing เพราะว่าตรีฟังเรียนแบบพวก
อืม
finance มาไง
อ่า
ก็เลยไปเรียนพวกแนว marketing แนวบริหารเพิ่มอย่างเงี้ยใช่แต่ก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้
ก็เป็นนักร้องตอนนี้ก็เป็นนักร้องจบ
เออ เอามาใช้ชีวิตจริง
อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยขอโทษค่ะ
สิ่งนั้นคือขนตาจริงที่ถึงไว้
เออสิ่งที่เหนียวมาคือขนตาจริงค่ะตลกกับเมื่อกี้ก็คือหนีบขนตาจริงของฟางมา
กลับมาวิ่งกันต่อ
Moving กันต่อเอ้
นี่ยังอยากคุยมีคนอยากคุย
ย Moving ดูดูจบยัง
ไม่กำลังจบแล้วครับกำลังนึกถึงนึกถึงว่าถ้าพี่ว่านเป็นบกซอกบงซอกอะ
เอ้ยอ้าวพี่ว่านเป็นวงซอ
ไม่
บงซอกอะ
พี่ว่าต้องเป็นพ่อนางเอกค่ะพ่อนางเอกอะที่แบบ
ที่แบบว่าพ่อที่เออโดนต่อย
ถึกถึกอะ
ใช่ที่ถึกๆนั่นแหละพี่ว่าน
เท่าไหร่ก็คือแบบไม่เป็นไร เออแล้วต้องมีซีนต่อยแล้วไม่เจ็บด้วยเออ
เออ
ไม่ต่อย
อยากต่อยแหละ
ตลกอะ
อยากต่อยละ อันนี้ไง ทีมกู๊ดบอยก็คือกลายเป็นนี่แหละ
ใช่อุ้ยแต่เขาเล่นดีมากเลยนะคนนั้นอะ
ใช่ใช่สนุกนะ
ความลับของสาวโตอินก็คือการ contour
คนจีนเขาก็แต่งหน้าอีกแบบนึงเลยเนาะ
คนจีนแต่งหน้าแบบแต่งหน้าสัดใจเพราะว่าตอนนั้นตู่ไปสงกรานต์แล้วก็เห็นรถตู้ลงมารู้เลยเป็นคนจีนอะสงกรานต์อะแต่แต่งหน้าแบบแบบเนี้ยเดินลงมาจากรถนี่แบบ
อืม คือ
ต้องยอมรับว่าเขาแต่งหน้ากันเก่งจริงแต่งหน้ากันเก่งแล้วหุ่นก็คือแบบเพรียวตัวเล็กตัวผอมอะไรเงี้ย
ใช่ โอ้ใช่หุ่น อืมอืมใช่เรื่องความผอมเลยต้องยกให้จีนนะ
อืมเอออย่างอย่างวิฟังตอนอยู่ในค่ายเนี่ยเคยโดนสั่งลดน้ำหนักบ้างไหม
ก็ไม่ถึงขั้นว่าสั่งอะนะแต่ว่าเขาก็จะเหมือนเราก็จะรู้อะว่าเออเขาก็อยากให้เราแต่ตอนนั้นน่ะโชคดีที่เด็กไง
อืม
เขาก็จะไม่มีการแบบว่าเอออยากให้เด็กแบบลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างงี้มาเพราะเด็กมากสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ขายความสวยขายอะไรเลยก็คือขายแบบความเป็นเด็กร้องเพลงสดใสอะไรอย่างงี้มากกว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปแตะแบบแรงของความเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ไม่อยากดูขนตาเลยขออนุญาต
ได้เลยแม่
เมื่อกี้อดใจรอติดขนข้างก่อนเพราะว่าตูฉีดยาแล้วเฮ้ยสะพรึงจริงโห
<laughs> สะพรึงแม้ขนตาล่างแบบตาล่างคือมาเดี๋ยวเรามา contour หน้าดีกว่าจะเป็นพศจีนอย่างเต็มตัว
ได้ค่ะ ขอแบบ พุ่ง <laughs> บีบ
<laughs> ได้อยู่แล้วจมูกต้องมีการแบบเหมือนสร้างใหม่
เออจมูกเขาสร้างใหม่จริงอ่ะเขาแบบโอ้โห
เขาสร้างใหม่เลย
แต่การ contour จมูกก็เป็นอะไรที่ ยากนะบางคนก็ พุ่งบางคนก็ทำแล้วแบบไม่พุ่ง
ใช่
contour
อันนี้เดี๋ยวเราทำให้จมูกดูแบบรันๆขึ้นมา
อืม
ถึงขั้นตอน contour ทีไรสนุกทุกทีเลย
ถ้าชอบ contour เหรอ
ใช่ตู่รู้สึกว่าแบบมันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เราแบบ หน้าเปลี่ยนอะ
แล้วตอนที่แต่งหน้าตัวเองอะรู้สึกว่าชอบอันไหนที่สุดผลงานที่แต่งมา
อ๋อผลงานอุ้ยยากจังเลยอะคนชอบถามอย่างแล้วก็แบบโอ้โหมันจะไปเลือกยังไงได้ล่ะแต่ถ้าเอาที่รู้สึกว่าชอบจริงๆก็คงจะเป็นตอนแต่งเป็น Wonder Woman ซึ่งนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยที่ชอบวันนั้นเพราะว่ามันเป็นงานแรกๆเลยที่แบบแมสแล้วก็คนเห็นว่าเออเราทำอะไรได้อะไรเงี้ย
แล้วมีอันไหนที่แต่งแล้วตกใจป่ะว่าแบบเฮ้ยทำไมเหมือนขนาดนี้ตกใจตัวเองอะ
ตอนแต่งเป็นไอเนี่ย It's okay not to be okay เรื่อง
โกมุนยอง
โกมุนยองแต่งหน้าน้อยมากแต่ว่าทุกคนบอกว่าเหมือนซึ่งเราก็รู้สึกว่าเชี่ยทำไมเหมือนวะ
โกมุนยอง
<laughs> เพราะว่าแบบเราดูไงว่าเขาชอบยิ้มตาหยีเออเราก็เลยจะแบบ
อ่า
ยิ้มตามอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทำให้ลุคนั้นแบบใกล้เคียงไปโดยปริยายแบบงงๆ แบบเหมือนเฉยอย่างนี้
แล้วถ้าขั้นตอนนะขั้นตอนแต่งหน้า
ชอบปัดแก้ม
ของตัวเองอะเหรอปัดแก้ม
ใช่น่ารัก <laughs> เวลาปัดแก้มแล้วมันดูแบบน่ารักทำ
นี่ไงวันนี้ก็แก้มแก้มชมพู
อืมแก้มชมพู
แก้มกลม
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
อืม <laughs> นี
น่ารักทุกวัน
นะ
่เนี่ยอยู่ในกล้องไงถ้าเป็นชีวิต
อุ๊ยเข้าใจ
นี่ดิ
จริง
เลยพี่ว่าแล้วเข้าใจพี่ว่าแล้ว
นิสัยเหมือนพี่ว่านเลย
ชีวิตจริงคือกวนส้นตีนมากพอออกกล้องปุ๊บน่ารัก
เหมือนกันเลยอ่ะ
อืมชีวิตจริงก็คือแบบเฮ้ยหวานหวานหน่อยหวานหวานหน่อย
อะไรหวานสุดที่เขาทำให้
<laughs> อย่างพี่ออสก็ยังมีเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาเซอร์ไพรส์ยังไงแบบลองลองพูดแกล้งๆเผื่อเขามาเปิดดูเผื่อเขาจะแบบเออก๊อปปี้ไปใช้ดู
<laughs> ของของพี่ออสเหรอก็จะมีแบบอยู่ดีก็มีของขวัญมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจากร้อยวันพันปีไม่เคยให้ดอกไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีล่าสุดนั่งทำเล็บอยู่ก็ซื้อดอกไม้มาให้แล้วก็บอกว่า
เนื่องในอะไร
ครบรอบเมื่อเพื่อผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาบอก
อ๋อแต่ไม่ให้ตรงวัน
เขาเออเขาเขาไม่ได้เตรียมอะไรให้เขาก็รู้สึกว่าเออเอาดอกไม้ไปละกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ๊ย
น่ารั
สวยเดินถือดอกไม้แบบ
ก สวยอ่ะ
สวยอะแม่อย่างเงี้ยเออมันก็เป็น moment น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
คือเซอร์ไพรส์เก่งดีค่ะผู้หญิงก็ชอบเซอร์ไพรส์
<laughs> สงสารไปถึง
เออ
<laughs>
ที่อะไรไม่ออกก็ปรึกษาตู่ได้
ปรึกษาตู่ปรึกษาพี่ออได้เลย
ได้ปรึกษาเออตู่ปรึกษาพี่ออได้เลย
พี่ออก็เป็นน้องรักอืมน้องรักพี่ว่านมาคิ้วละแล้วคือเป็นคนคิ้วหนามากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ใช่คือเราแบบเขียนคิ้วนี่คือเขียนน้อยมากเพราะว่ามีคิ้ว
จริงตู่รู้สึกว่าแบบขออนุญาตปัดก่อนเลยดีกว่าจุดนี้ก็คือต้องปัดแล้วให้คิ้วอ่อนเราอยากให้สีคิ้วมันอ่อนกว่านี้เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะคิ้วนี่คือไม่ต้องเขียนก็ได้เอาเป็นคนคิ้วแบบเป็นทรงอยู่แล้วอะเราก็ใช้อายแชโดว์ลงขอบปากก่อน
นี่เฮ้ยลิปเรามาแล้วนะ
ใช่ อุ๊ยมาเริ่ม
โอ้ยนี่
นี
มาแล้วนี่ลิปเราเองวันนี้ก็มาฝากนะคะ
่ ว้าว โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากแล้วมาฝากทีมด้วยเต็มไปหมดเลยนี่
อุ้ยเลิศอ่ะอันนี้คือมีสองอันใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็น lip scrub ค่ะอันนี้เป็น
อืม
lip mask ค่ะก็คือทาแล้วมันก็คือฉ่ำวาวเธอสามารถใช้เป็นแบบ
อ่า
gloss ตอนจบได้เลย
เลิศงั้นเดี๋ยววันนี้ลงอันนี้เลย
วาวเวอร์ ใช่อันนี้เป็น lip mask ทาปุ๊บก็คือ
ฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำเวอร์มาก
อุ้ยกลิ่นหอมจังเลย
ใช่เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนกันสองอันเป็นกลิ่นแบบ
อืมหอม
ทำพิเศษออกมาใช่บำรุงด้วยสวยด้วยเดี๋ยววันนี้ให้ให้ตู่ลองใช้ทา
เออ ได้เดี๋ยววันนี้ตัวเอาวันเนี้ยทาทับไปเลย
ได้นี่เลยฝากเลยค่ะ
แล้วโลโก้ก็คือ
เอส เอส คือ self story เป็นเรื่องราวของตัวเองเลยค่ะดูแลตัวเองรักตัวเอง
อืม อุ้ยน่ารัก แล้ว โลโก้น่ารักมากเลยอะสครับก็คือเราสามารถสครับปากก่อนได้ก่อน
ก่อนได้หรือว่าเวลาล้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็พวกคนที่ชอบทาลิปแบบ
อืม
lip stain lip matte ที่ติดเยอะๆอะไรเงี้ย
อืมทำไมถึงแบบเลือกทำลิปสติกฮะ
คือตอนแรกอ่ะเราไปอยู่ที่อังกฤษกับเฟย์แล้วเหมือนเราก็หา lip mask ที่แบบทำให้ปากไม่แตกอะไรเงี้ยมันไม่มีพอกลับมาที่ไทยก็เลยคิดว่าเฮ้ยลองทำเองดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วทำแล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยออกมาจริงๆไม่ได้มีหลาย
อืม หรอ อืม
product มากในแบรนด์อะไรเงี้ยคือเลือกเฉพาะอันที่ตัวเองต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เราชอบใช้อะไรเราก็ทำ
เราก็ทำก็คือตามใจสุดๆหลักการธุรกิจไม่มีใช้ใจล้วนๆเพราะว่าฝ่าใช้ตลอดแล้วคือพี่ว่านก็ใช้ก็ให้เฟย์ไปใช้เพราะปกติพี่ว่านเขาแพ้ง่ายด้วยไงแต่อันนี้เขาไม่แพ้นี่
เชิด อ๋อเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ นี่เลิศ
คนแพ้ง่ายใช้ได้นะคะแล้วก็แบบลูกค้าก็คือคนที่ตามแบรนด์อยู่ก็บอกเมื่อไหร่จะออกอันนั้นอันนี้มาเออใจเย็นเลยเราก็ไม่กล้าไงถ้าออกมาไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเออ
<laughs> เออ อืมอืมเข้าใจ
เราต้องใช้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่ดีนะตอนนี้หลายๆคนก็หันมาทำแบรนด์กันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะจริงอะฟองทำนานมากเลยนะประมาณสี่ปี
อ้าวเหรอ เหรอ
ใช่แต่ไม่ได้โปรโมทเลยค่ะไม่แทบไม่ได้โปรโมทเลยใช่ก็คือไม่รู้สึกว่าเออลูกค้าก็จะเป็นแบบบอกต่อใช้วิธีบอกต่อใช้ซ้ำซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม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  ออร์แกนิกสุด
ออร์แกนิกมากก็แบบว่าเออต้องขอบคุณที่สนับสนุนเพราะว่ามันหมดนี่คือเป็นอีกล็อตก็คือผัดผลิตมาเรื่อยๆไม่งั้นนะเราเอาไว้ใช้เองไง
ๆเออเราทำมาใช้เองอยู่แล้ว
<laughs> แล้วเราจะใช้แล้วเราจะใช้เองได้ยังไงถ้าไม่ผลิตเพิ่ม
เออ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ผลิตเพิ่มลูกค้าก็จะเอาไปหมด
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้เราจะใช้ลิปนะฮะ
นี่ แต่แล้วตื่นเต้นเลยลิปก็ตื่นเต้นด้วยเนี่ย
เออ นี่เอาให้มันแบบฉ่ำๆอุ้ยฉ่ำจริง
ฉ่ำมาก
อุ้ยแล้วน่ารักเลยแล้วปากดูเต็มเลยพอทาปุ๊บอะ
ใช่คือกบแบบล่องปากกบอะไรอย่างเงี้ย
จริงกบร่องปากดีมาก
กบเลยแล้วไว้มาตอนนอนคือตื่นมาคือปากนุ่มเลย
เออเลิศ
เออ
ช่ำ
ช่ำโอเคดีมากลูก
เนี่ย
ดีมากลูก
<laughs> ลูกสาว
ลูกสาวติดตามได้นะคะที่ Sale Story นะคะฝากไปเลย
<laughs> เออ เลิศเลิศ
ดีมาก
สวยทาแล้วมันประจักษ์อยู่แล้วเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อืม
มันประจักษ์ขนาดนี้ว่าเออมันเลิศ
เฮ้ยสิ่งนี้มันมันดูดเหรอ
สิ่งนี้มันใช่มันก็จะแบบมีความแบบดูดขึ้นมาได้แบบนี้ มันเลิศไหมล่ะ
เลิศ
นี่อุ๊ยน่ารักแล้วจบ เสร็จแล้วทุกคน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่วิกแล้วเดี๋ยวกลับมาง่ายๆเลยแค่นี้
ได้เลยค่ะ
ตะลึง
เย้
สวยมาก
เขาเข้าเร็วตลอดเลย
เออ แบบนี้เลยเข้าเร็วทุกอย่าง
นี่นะคะก็คือลุคนี้เสร็จแล้วนะคะลุค้
เฮ
มากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป้าซึ่งตอนเนี้ยเป็นนางฟ้าแล้วเออน่ารักมากอ่ะ
เป็นอะไรอะ นี่เขาก็เปลี่ยนมาด้วยนะ
พอดีว่าเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปกับพี่ฟางก็เลยแบบ
ใช่
ถ้าเธอเป๊ะฉันต้องเป๊ะ
ฉันต้องเป๊ะเออเพราะ
ถ้าเธอสูงร้อยหกสิบฉันจะสูงร้อยหกสิบสาม
นี่เมื่อกี้ดูแล้วแบบเฮ้ยนี่ฉันส่องกระจกอยู่หรือเปล่าเออ
เลย อันนี้ออกแนวโกหก
ไม่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราต้องไปเต้นกันไงเพราะว่าเรามี challenge ใช่อย่าลืม่
ใช่ใช อ่ะทุกคนไปดู challenge กันได้นะคะให้พี่ฟางฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยก่อนจากกันไป
ไปเต้นกันด้วย ได้ค่ะก็ขอฝากเพลงมากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป่ะนะคะตอนนี้ เอ็ม วี ก็ออกแล้วนะคะแล้วก็เรามี challenge ด้วยนะคะมากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป่ะไม่มีคำว่า challenge ต่อท้ายเนาะเพราะว่าเพลงมันยาวแล้วชื่อเพลงมันยาวแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเต้นกันด้วยนะคะแล้วก็
ได้เลยแล้วก็ถ้าใครที่อยากให้พี่ฟางมาแต่งหน้ากับเราลุคไหนอีกนะคะคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปเลยฉันจะฝึกมือ
เธอแค่นี้เองเหรอตอนที่เราสวยอะคือมีแค่นี้ใช่ไหมที่ผ่านมาก็คือ
ใช่
<laughs> คืออะไร
<laughs> เดี๋ยวเราถ่าย finish look
เยอะๆโอเค
เดี๋ยวเราถ่าย finish look อีกอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่ฟางมากนะคะเขินมากเลยตำนงตำนานมาขนาดนี้
ได้ ขอบคุณค่ะโอ้โห ไม่คือครั้งแรกเลยที่เราทำผมสีสีเนี้ย
โอ้
ไม่เคยเลยอ่ะ
มันเข้ามาก
เธอแต่งหน้าเก่งแหละ แต่ชมกันไปกันมานี่ไง
เอิดเอิดโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ข้างๆคือปอดจะพังนะ นี่ไม่ได้
เอฟเฟกต์ขอเพิ่มค่ะ
นี่ไม่ได้ใช้ออโต้ออโต้อะไรนะ